เรื่องราวการเดินทางไปดูงานต่างประเทศของบุคคลในแวดวงการเมืองเนี่ยมีออกมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้กลายเป็นประเด็นเพราะว่าผู้ชายที่ถูกมาแฉเรื่องนี้เนี่ยมีตำแหน่งเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งแล้วก็กำลังอยู่ในกระแสเรื่องว่าสุดท้ายจะยอมสละตำแหน่งไม่ยอมสละตำแหน่งหรือว่าสุดท้ายจะยอมให้ก้าวไกลขับออกเพื่อตัวเองจะได้รักษาตำแหน่งเอาไว้
แล้วถ้าย้อนไปก่อนอันนี้ก็มีประเด็นนะคะ เรื่องหมูกระทะกับแม่บ้าน
ครับ
มีเรื่องใส่เสื้อคอจีน
เออฮะ
มีเรื่องเบียร์คราฟต์เบียร์
ครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในข่าวมาโดยตลอดจนตอนนี้หลายๆคนบอกว่ากลายเป็นตัวตึงฝั่งก้าวไกลไปแล้วก็คือคุณปดิพัทธ์นั่นเองแน่นอนครับว่าประเด็นนี้ตอนนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมาร่วม สองสาม วันแล้วนะครับกับกรณีทริปดูงานที่สิงคโปร์ที่หลายคนมองว่าเอ๊ะใช้เงินมากเกินไปหรือเปล่าอ่ะย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ทางฝากฝั่งรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างคุณพงพลยอดเมืองเจริญนะครับได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวรอรี่พงพลยอดเมืองเจริญว่าหรูหราภาษีหลวงท่านรองจองที่พัก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ต่อคืนแล้วก็อธิบายครับว่าตามเอกสารส่งสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรวันที่ สิบเอ็ด กันยายนปรากฏว่ามีการเบิกงบทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสน บาทเพื่อให้รองประธานสภาและสสหกคนไปดูงานที่สิงคโปร์ในเรื่องที่ไม่มีวาระเร่งด่วนแต่อย่างใดเช่นดูระบบสารสนเทศส่องระบบแรงงานชมสิ่งแวดล้อมสิงคโปร์เอาง่ายๆคือไปเที่ยวอันนี้คุณลอรี่โพสต์แบบนี้เลยนะแล้วก็บอกไม่เป็นไรครับเขาอาจอยากพักผ่อนสันทนาการตามประสานักการเมืองใหญ่จุดสำคัญที่ผิดสังเกตที่เพิกเฉยไม่ได้คือค่าใช้จ่ายเกินจริงของทริปแล้วก็อธิบายมาว่าที่พักหรูสี่คืนคืนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อคนรวมเป็น ห้าหมื่น บาทต่อคนทั้งๆที่โรงแรมคืนละ สองถึงสี่พัน ก็อยู่ได้สบายใจกลางเมืองสิงคโปร์เงินจำนวนนี้คนไทยทั่วไปไม่มีฐานะก็สามารถเช่าที่ซุกหัวนอนได้ทั้งปีแล้วก็บอกว่าตั๋วเครื่องบินหรู ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนทั้งที่บินใกล้ๆแค่สิงคโปร์ราคาตั๋วธรรมดาน่าจะอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็บอกเลยว่าความเท่าเทียมแบบไหนเอ๊ะนี่มันเป็นพูลวิลล่าปาร์ตี้จิบไวน์พรีเมียมบนเครื่องบินวิวดีที่เซนโตซาหรือเปล่าและก็ทิ้งท้ายว่าผู้คุณนอนหลับสบายดีไหมบนภาระภาษีพี่น้องคนไทยโอ้คราวนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ต้องชี้แจงกันทีเดียวเลยครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามีการชี้แจงทั้งประธานสภาคนที่เป็นคนเซ็นอนุมัติด้วย แล้วก็ตัวหมออ๋องเองก็ชี้แจงด้วยนะคะ ไปดูที่อาจารย์วันนอร์ก่อนนะคะ ประธานสภาบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนที่อนุมัติให้เองนะคะ บอกว่าก็เป็นตามอำนาจหน้าที่ก็เลยอนุมัติให้สามารถนำไปใช้ได้ เพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวหรือว่าไปทำอะไร แล้วก็ไปแค่สิงคโปร์สองวันเท่านั้น คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อกิจการงานสภา ซึ่งประเทศสิงคโปร์ก็น่าจะมีอะไรที่สามารถนำมาใช้กับไทยได้นะส่วนที่สังคมตั้งข้อสงสัยว่าแล้วทำไมต้องไปพักโรงแรมหรูแล้วก็นั่ง บี ซี Business Class ด้วย อาจารย์วันนอร์เนี่ยบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายของแต่ละคน ที่จะเบิกได้ตามอำนาจหน้าที่ตามที่สำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางได้กำหนดเอาไว้ แต่ถ้ามีการนำไปใช้ผิดกติกาคนที่ใช้ก็ต้องนำเงินมาคืนไม่ได้มีปัญหาอะไร หรือว่าใช้เหลือก็ต้องนำมาคืนนะเพราะว่าเป็นการเบิกจ่ายจริงนักข่าวก็เลยถามต่อว่าแล้วหลังจากนี้จะมีการดำริอะไรเกี่ยวกับการเดินทางไปศึกษาดูงานต่างประเทศไหมเพราะว่าตอนนี้สังคมก็กำลังจับจ้องประเด็นนี้กันเยอะอาจารย์วันนอร์บอกว่าก็ต้องดูงบประมาณแล้วก็ความเหมาะสมซึ่งตนอาจจะต้องมีการเลือกประชุมทุกฝ่ายนะคะที่มีงบไปดูงานต่างประเทศให้มาคุยเพื่อให้ใช้งบประมาณด้วยความระมัดระวังและก็คุ้มค่าทีนี้ทางฝั่งของหมออ๋องบ้างนะคะหมออ๋องปดิพัทธ์รองประธานสภานะคะที่มีประเด็นเดินทางไปสิงคโปร์เนี่ยก็ออกมาชี้แจงแบบนี้เหมือนกันบอกว่าคือยอมรับนะว่าหมออ๋องบอกว่าเป็นฝ่ายที่ติดต่อไปที่ประเทศสิงคโปร์เองเพื่อจะขอเข้าไปดูงานการทำงานของสภาที่นู่นจะได้นำมาปรับใช้กับการทำงานสภาที่นี่ด้วยนะคะส่วนเรื่องของการใช้งบประมาณที่ถูกวิจารณ์ว่าแพงเกินไปหรือเปล่าหมออ๋องเนี่ยชี้แจงบอกว่า ก็เป็นการตั้งเบิกวงเงินสูงสุดคือตั้งงบสูงสุดเอาไว้แต่ว่าการใช้จ่ายจริงเนี่ยอาจจะไม่ถึงก็ได้ส่วนตัวก็ให้นโยบายการใช้จ่ายที่ประหยัดที่สุดเอาไว้นะค่าที่พักก็ไม่ต้องถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อคืนก็ได้เช่นเดียวกับราคาตั๋วเครื่องบินสอบถามเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่าเดินทางด้วยสายการบินแบบ low cost ได้ไหมแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ชี้แจงมาบอกว่าไม่สามารถดำเนินการได้เพราะติดระเบียบและหลักเกณฑ์กระทรวงการคลังที่ต้องเดินทางโดยสายการบินแห่งชาติดังนั้นเราไม่สามารถเดินทางหรือทำอะไรได้ตามใจตัวเองส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าแล้วทำไมถึงมีสสพรรคก้าวไกลรวมเดินทางไปรอบนี้สสก้าวไกลเยอะสุดเลยล่ะหมออ๋องเนี่ยชี้แจงบอกว่าไม่ใช่คณะกรรมาธิการนะแต่ว่าเป็นคณะทำงานก็เลยมีสัดส่วนสสก้าวไกลเยอะแต่ก็เชิญสสจากพรรครัฐบาลด้วยนะแต่บางพรรคส่งชื่อไม่ทันส่วนที่ตอบรับก็ยังไม่มั่นใจว่าไปได้หรือไม่เพราะว่าติดภารกิจประชุมวิปรัฐบาลด้วย
ครับก็เป็นคำชี้แจงซึ่งถ้าไปดูในคณะเดินทางรวมๆสิบสองชีวิตเนี่ยจริงๆก็มีเพื่อไทยคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีกลุ่มคนที่เป็นผู้ติดตามแต่ก็ออกเงินเองนะครับอย่างไรก็ตามครับคำชี้แจงของหมออ๋องโดยเฉพาะเรื่องของสายการบินคุณลอรี่ พงศ์พลเนี่ยก็ยิ่งยิ่งออกมาโพสต์ใหญ่บอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเพราะว่าวันนี้การบินไทยไม่ใช่รัฐวิสาหกิจแล้วหลังเข้าฟื้นฟูกิจการเมื่อไม่ใช่รัฐวิสาหกิจแล้วดังนั้นข้อผูกพันตามระเบียบของรัฐก็จะหยุดไปไม่เกิดขึ้นจึงหลุดสถานะสายการบินแห่งชาติโดยนิตินัยระเบียบดังกล่าวจึงไม่สามารถบังคับให้บุคลากรซื้อตั๋วเครื่องบินเฉพาะการบินไทยได้แล้วก็ confirm ว่าคณะของรองประธานสามารถจองเที่ยวบิน low cost ราคาถูกได้เดินทางได้อย่างแน่นอนคำถามคือทำไมไม่ทำแล้วก็ที่คนมองว่าการบินไทยยังคงเป็นสายการบินแห่งชาตินั้นเป็นเพียง perception ภาพจำของคนไทยในเชิงพฤตินัยเท่านั้นเองนะคุณลอรี่ก็โพสต์อีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะทีนี้ลองไปเจาะในรายละเอียดนะคะว่าการเดินทางไปสิงคโปร์เนี่ยรอบนี้มีทั้งหมดเนี่ยสิบสองคนนะคะสสก้าวไกลเนี่ยห้าคนจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยหนึ่งคนที่เป็นสสนะคะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ข้าราชการไปด้วยอีกสี่คน อันนี้ก็คือเป็นงบประมาณของภาครัฐใช่ไหมแต่ว่าคนที่ออกเงินไปเองอ่ะก็คือมีชื่อของคุณไกลก้องไวทยาการคนที่เป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อของพรรคอนาคตใหม่ไปในฐานะผู้ติดตามรองประธานสภานะคะติดตามคณะไปด้วยแต่ว่าเป็นผู้ขอออกค่าใช้จ่ายเองไปศึกษาดูงานที่สิงคโปร์เนี่ยห้าวันนะคะคุณผู้ชม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้ก็ไปพฤหัสนี้แล้วนะคะเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศศึกษาดูงานอะไรต่างๆแต่ทีนี้ถ้าไปดูข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าการขอเดินทางไปต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรถ้า ยึดตามขั้นตอนของกรรมาธิการนะคะจะต้องเป็นไปตามราชการเช่นมีการเชิญจากประเทศต้นทางหรือการขอไปศึกษาโดยดูงานโดยจะต้องทำหนังสือไปถึงประธานสภาเพื่อขออนุญาตด้วยซึ่งตรงนี้ก็มีเพราะว่าอาจารย์วรรณบอกว่าเซ็นเองใช่ไหมทีนี้การเดินทางไปเนี่ยมีคนตั้งข้อสังเกตจากฝ่ายการเมืองนะคะว่าเอ๊ะการไปดูงานรอบนี้เนี่ยของรองประธานของหมออ๋องเนี่ยเป็นไปได้ไหมเพราะว่ามันใกล้สิ้นปีงบประมาณหรือเปล่าก็เลยต้องมีการใช้งบประมาณให้หมดหรือจะเป็นการหาเหตุ
อืม
เออคนมองอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมองว่าเป็นการหาเหตุสร้างคอนเทนต์เพื่อให้เป็นการขับหมออ๋องออกจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลหรือเปล่า
โอ้โหคิดกันไปนู่นเลย
เอาไปขนาดนั้นเลยค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะแหล่งข่าวซึ่งเป็นข้าราชการประจำจากกระทรวงการคลังเขายังเตือนด้วยนะการเดินทางไปดูงานของหมออ๋องในรอบนี้ด้วยบอกว่าถ้าเป็นการตั้งโครงการโดยมิชอบหรือเป็นการหาเหตุทางการเมืองอื่นๆอันนี้ต้องระวังเหมือนกันนะคะว่าอาจจะเจอคณะกรรมการของปปชอาจจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้พ่วงไปด้วยก็ได้นะคะ
ครับแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับหมออ๋องด้วยนะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีคนที่ใช้งบประมาณมากกว่านี้อีกในการไปดูงานที่หลายคนก็บอกว่ามันจำเป็นด้วยหรือส่วนในกรณีการไปดูงานสิงคโปร์ถ้าในท้ายที่สุดแล้วงบประมาณมันไม่ได้ถูกใช้ถึงเกือบเกือบห้าแสนต่อหัวต่อคนจริงๆพอมามาตัดออกไปแล้วมันไม่ได้แพงขนาดนี้จริงๆมันก็สามารถชี้แจงได้
คือหมออ๋องพยายามบอกว่างบเนี่ยตั้งแบบสูงสุดเอาไว้แต่ใช้จริงอาจจะไม่ได้เป็นตามนั้นก็ได้แล้วก็ยังบอกด้วยว่าลองไปตรวจสอบดูองค์กรอื่นๆที่เขาบินไปดูงานต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีลองไปดูด้วยเหมือนกัน
ใช่ ครับ อ่าฮะคือจริงๆผมก็พยายามไปไล่ดูรายละเอียดนะนอกเหนือจากเรื่องของค่าตั๋วเครื่องบินอันอื่นมันก็ไม่ได้ดูแพงเกินจริงนะมีแค่ค่าตั๋วเครื่องบินที่หลายคนมองว่าอาจจะแพงไปหน่อยสำหรับสิงคโปร์
มันมีประเด็นเรื่องสายการบินด้วยนะคะที่ต้องใช้สายการบินไทยเนี่ยเนื่องจากว่าการบินไทยเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่จะต้องถูกหน่วยงานรัฐเลือกใช้บริการก่อนเป็นลำดับแรกมีข้อมูลแบบนี้ด้วย
อืม ครับอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้ก็รอดูคำชี้แจงแต่ดูแล้วก็คงเป็นประเด็นไปอีกสักพักใหญ่ๆแต่ยังไงก็ตามแต่
แต่หมออ๋องจะแถลงพรุ่งนี้ด้วยก่อนบินค่ะ
ครับ